สวัสดีครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เป็นกล้ามเนื้อชุดที่เหลือ แต่ว่าคราวนี้มันจะต้องขยับสองรอบนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้ง อันนี้ทวนกันหน่อย ที่เราคลายไปแล้วนะครับ นี่เป็นรูปทางด้านหลังของเรานะครับ นี่ตั้งแต่หัวลงมาเนี่ยก้น นี่กล้ามเนื้อหลังขานะครับ มาเอ็นใหญ่วันนี้เราจะสอนการคลายเอ็นใหญ่ตัวนี้ กับกล้ามเนื้อหลังตรงนี้ที่เขาเรียกว่าตัวจริงจริงๆนะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเชิงกรานเนี่ยผมให้ดู เชิงกรานเราหายังไง เราค้ำเอวอย่างเงี้ย เป็นกระดูกปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นขอบเชิงกรานบน เขาจะจับจากขอบเชิงกรานบนเนี่ยมาหากระดูกซี่โครงซี่ที่สิบสองนะครับ ซึ่งในรูปเนี่ยมันไม่ใช่ตัวของมัดที่ผมก็จะคลายนะครับ แต่ว่ามันอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู ได้เห็นภาพง่ายๆ เป็นสื่อการเรียนการสอนง่ายๆนะครับ ให้ทำเป็นอ่ะโอเคอ่าเนี่ยนี่เป็นขอบนะครับ วิธีการคลายก็ ผมได้แทงเข่าขึ้นมาอ่าโอเค จุดแรกที่ผมจะกดนะครับ จุดที่ชิดขอบเลย ตรงนี้นะครับเนี่ยชิดขอบตรงเนี้ย อันนี้เป็นแนวกลางสันหลังนะครับ นี่เป็นขอบ นะพอดีผม รูดยาหมองแล้วมันก็ลบไปละนะโอเค กลางสันหลังนี่ชิดขอบตรงนี้ เรากดไปเลยอ่า ตรงนี้จะมี เอ็น อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าตัว iliolumbar ligament นะครับเนี่ย มันจะเป็น เอ็น อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เอ็น เรามันมีหลายแบบ มีทั้งที่เขาเรียกเรียกว่า tendon หรือเรียกว่า ligament แต่ว่ามันก็คือ เอ็น นั่นแหละครับ กดงี้อ่ะค้างสิบวิผ่อนประมาณสามรอบนะครับเนี่ย กดปุ๊บ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบอ่ะโอเค เสร็จแล้วก็กด แนวไล่ขึ้นมาเลยครับ ข้างสันหลังเนี่ย กด ตรงๆลงไปอย่างนี้ เฉียงเข้าหาตัวกระดูกสันหลังหน่อยหนึ่ง ที่ทางนะครับ ลงกับเฉียงเข้าไปอย่างนี้ นี่ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบอ่ะโอเค กดไล่ไปเลยนะครับ ไล่ไปจนถึงขอบล่างของกระดูกซี่โครงซี่สุดสุดท้าย อันนี้ผมสาธิตผมก็จะไปไว หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบอ่ะโอเค สำหรับผมเนี่ยมันจะต้องกดอยู่ประมาณสักห้าจุดนะครับอ่ะโอเค สามเที่ยว เสร็จแล้วเราจะมากดตรงเอ็นใหญ่ ซึ่งเอ็นใหญ่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวนอนตะแคงหันหน้ามาทางผมครับ มันจะต้องอยู่ ถ้ากดจะต้องอยู่แบบนี้ครับ วิธีหานะครับ เราก็จะคำตรงก้นเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นปุ่มกระดูกเชิงกรานข้างล่างสุดที่เขาเรียกว่า ischial tuberosity นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นกระดูกก้นกบเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยจะมีกระดูกก้นกบแหลมๆอย่างนี้ และระหว่างตรงนี้กับตรงเนี้ย เรากด อันนี้เจ็บไม่ต้องกดแรงนะครับเนี่ย ผมใช้การกดแบบนี้ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ โอเค อันนี้ต้องกดประมาณสัก สามถึงห้า เที่ยวนะครับจนกว่าว่าตรงนี้จะหายตึง อ่าโอเคจุดที่สองคือตรงนี้ก้นกบ ตรงเราเราลูดข้างก้นกบมา อาจจะเจอเนี่ยแข็งแข็งเอ็นเอ็นเป็นแข็งแข็งเป็นไตๆนะครับ กดตรงเนี้ยอีกที่ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ อีกทีครับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบอ่ะโอเค อ่าอันเนี้ย อันนี้จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อตรงหลังแล้วก็เอ็นตรงนี้ที่เขาเรียกว่า sacrotuberous ligament นะครับอ่ะโอเค ซึ่งหลังจากที่คลายสองตอนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะจัดการตัวที่ มีภาวะการอักเสบของเอ็นตัวเนี้ยด้วยการใช้เครื่องมือนะครับซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเครื่องมือทางกายภาพเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ดีครับ